คุณเกดครับ ในทุกเดือนนี้ไม่มีเงินห้าหมื่นโอนเข้าบัญชีคุณเกดเลยเหรอครับ
เงินอะไรเหรอคะ
แกขอให้ฉันโอนเงินเข้าบัญชีอย่างเดียว นี่ฉันต้องไปเฝ้าผู้หญิงคนนั้นด้วยเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ผมต้องฆ่ามันสารวัตร บอกมาใช่ผมทำอะไร ทำทุกอย่างเลย ผมต้องฆ่ามัน
ฉันไม่ปล่อยให้นายไปฆ่าใครเด็ดขาดอะ
เอาสิ
ออกไปก่อน
ฉันว่าคุณต้องทำอะไรสักอย่างอะ ขืนปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวเป็นปัญหาแน่
เป็นห่วงมันเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนี้เธอไม่ได้มองพวกมันเป็นสัตว์ร้ายอีกแล้วใช่ไหม
เมื่อก่อนฉันอาจจะยังเข้าใจคนพวกนี้ได้ไม่ดีเท่าไหร่
ดีแล้วล่ะ ชีวิตพวกมันเจ็บปวดมามาก มันก็แค่ต้องการใครสักคนที่ให้โอกาส